สบายดีสบายดีค่ายซื้อกันยังกันเนาะนี่เนาะฮะโอ้เฮ็ดยังกันนี่น่ะ30,000ตัวโลใช่ค่ะา้อมอ๋อบ่ซั่นซื้อจากซ่องโลซื้อไปให้แม่แม่ลูกอ่อนนี่ เอ ال, เอ, ال, เ,อ, ال, เ,อ ال, เอาเลือขอนฝ่าแม่ลูกอ่อนกินไดให้เด็เลือกเอาเรือเอาเอา,เอานลำอนใช่ไหมคนไปไหนบินไงบินบินบินวูสุดยอดสุดยอดพร้อมแล้วพี่น้องไปเดินทางไปฮาพี่น้องเข้าต้องเรื่องอ่ามื้อนี้เดินทางกันอยุซี่คนคือเก่าเนาะอ่ายซี่คนคือเก่า สวนว่าน้องนุกอยู่บัวสะบายเออบัสะบายอยู่บ้านโอเคมีแต่เพิ่งเฮือนเพิ่งซานเด้ออ่าพวกเขาสิไปก่อนอ่าโอเคเอาพี่น้องหลักจากที่พวกเขาเก็บเครื่องเก็บข้องน่ะนั่นไปเอาอันทุงไมายเลขไปเออเก็บเครื่องเก็บข้องเหี่ยมหอยแล้วจาพวกเขาออกเดินทางนะบี่นี้เนาะอ่าเป็นอี่ที่ที่ซองที่พวกเขาจะเดินทางเข้าไปอันนี้ก็ พอเขาก็นชิดได้เป๊ะเอาเครื่องคือที่บุญยยูได้ก้าวมาข้างตน้นให้ได้เพียงเด้อฉะนั้นเป็นอีพีที่สองเนาะครับพี่น้องติดตามเบื้องอีพีต่อไปไม่พอจีทายให้พี่น้องได้เบื้องบรรยากาศขอบใจขอบใจบุญยูชด้ยยนั่งทางล่างเดี๋ยวไปนิ่งพี่น้องโอ้มันมันต้นงามแล้วโอเคโอ้ยง่ายเลยเนาะ าเอาปลาไปปอยเดีนะ่ยพี่น้องบางคนที่เข้ามาเบิงนะ้งไมเนาะคลิปนี้นะพวกเขาสี่ใช้กิจกรรมไล่ย่างอยู่โอ้ได้แล้วอย่างน้อยมันจะมีคนให้จจเพวกเขาเที่ยบฟอกเป็ดน้ำซ่างแดนนี่นะพี่น้องแล้วก็มีปลาอยู่ในนี้เ <c oughs> อาปลาไปปล่อยเห็นปลาทุ่งหกทุ่งเออไป 啊。 ว่าเป็นกัดดีคราว่าเส้นเนี่ยผนบุมิเอนี่พวกออกไปบุรีมทางมัยางเนาะทางยางเฮ้ยยางเ้อะก็ซื้อในเะซื้อเครื่อซื้อห้องเดอ่าไล่ซิ่งไล่ยางแหละ À, bên đây là cả pháp thì tạm đơn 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 đơn. à Hãy subscribe cho ข้าไปดีค้ายซื้อกันยังกันเนาะนี่เนาะฮะโอ้เห็ดย่างกันนี่น่ะอันนี้อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่นี่โตอ๋อซื้อสามสิบพันตัวโลอ๋อหมดสั้น ซื้อจาก่องโลซื้อไปให้แม่แม่ลูกอ้อนนี่เออเอาเลือก่อนป่าแม่ลูกอ้อนกินไดให้ดิพอดีพอดีพี่น้องเนอะซื้อกเดีเเดี๋ยวไปขึ้นบงเดี๋ยวโอ้บึงกด็พี่น้องเดียาพี่น้องบงป

ตัวนี้นี่นะเสียน่เสียไปตัวนึงก็ตัอแหง่ตัวนึงส่องัตน่าเสียไปนะเออโอ้ยดีจอแม่บ้านโลดเท่าได้น่ะโหลดละเซนตัวนี้โลดละเซนมี่้องดลดละเซนกบช่องร้อยบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทย อยูต่ตองอธิบายให้พี่น้องเด้ครับฟังเนาะอ่าสำหรับอ่าตัวนี้ตัวนี้แม่นป่าปลาสุดนี่แม่นโล60บาทนหนอ่อยเนาะ60บาท3ามสิบพันคลิปอ้หิริฤไรกำล,ลังสุดละวนลุ่นไาวอ่าเดี๋ยวเบิ้งบอว่าบุญน,นำซื้อ,อยังเด้ฮโลสบายดี ซื้อยังเปล่าซื้อขนมให้น้องเต้าเออซื้อขนมให้เด็กๆเป็นาหารไข่ยืแคมไม่หรองนม่เดี๋ยวไปท่าแม่บ้านเมืองเพียงก่อน นี่น้องไปท้ามรงพบานเป็นก่อนว่านีนเ่กินยังไงด้เนี่ยอันแม่ลูกอ้อนกินยังเด้รเหพวกนมขาเนีกินใดบุไดเนาะ่กินไดอยู่ประมาณประมาณอยู่ปรอนกาณเดอนเืนเดอกลเนกลาดอนกลเดือนกองนกลนกลาดนกลนกอเขางนากลกคนกนกากลางดานกลกอนกาากลกกานกากนเดอกเนาดกนา เลือดเลือป่าให้ืันเดี๋ยวป่าสดเอาป่าป่ามากป่าใ้เองอนเดีมัน่องโลนะตอนอะเอาเดี๋ยเอาเาำก่อนใช่ไหมพ่เาจับขึ้นดูป่าหนตัวใดตัวป่าแวบได้ทีมดูแม่งอนกินไหป่าแบบนี้นี่ยโอ้ได้แล้วโอเค ประมาณเนาะเจ้าเออเนาะประมาณประมาณน้นพ่อเอาประมาณได้ป้นกันไปเนี่ยลานิ่งลาย่งเดพอห่าสิบเป็ดปงไปย่งกินเด้ชองโลหะสิบซื้นโลสามชิเนาะแบบนี้เนาะอ่หกสิบบาทมีแต่เพื่อเนาะ Ờ men men nó có tích là xin năm con sai. Vậy ai có ba chỉ bị ảo à, bộ Ở bộ bị nó bên phải sai xin năm con sai là có bả sai nằm Không lô <lộp vào> <laughs> ต้องโลหะคิดน <c oughs> uh ่ะโอเคไปช่วยกันพี่น้องเพราะตรงเรื่องพวกเขาก็ไปกีกอันแหละเอาดิอันนี้ก็เป็นเงินจากงพนันพี่น้องผู้ใหญ่จะบุญไปแหล่งเงินนั่นฟ้าฟ้าครับพี่โยฟ้กซื้อเครื่องครับไปให้อาเมสุอ้อนได้มาสั่นแนวได้ที่จะบำรุงแนวได้ที่กินแล้วบุกพิษนี่ยนะเนาะพี่โยก็ได้ปลาแล้วก็ยังได้ไล่ย่างอยู่แต่ว่าใกล้หันเป็นใกล้ต้อเปิดใกล้ลานเนาะเวลาก็ซื้อยนักหนา่น้องเย เอ f อีกมามาไปหกันน่ะเด็กๆอซะ FC FC มาจะได้ฮะอันนี้ FC คือการเนาะเดี๋ยวอันกะส้นกับกรใติก่อนจ้อันนี้เนาะบรรยากาศยู่ตลาดสับสนบุบายทะลุคละ อายุวัฒน์ไดอยู่น้ำท่งน้ำท่งน่ะโดมบักหลเออเอ้าแนวนั้นเด้อพี่น้องผู้ยกเกิดไห้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศซื้อเครื่องแต่ว่าพวกเฮาสิได้แวะซื้อหลายอันยู่ๆเป็นอะไรยกสิอยยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะแล้วก็าาเบิ่งต่อไปพี่น้องครับสินําให้นอหลังจากที่อ่าาบ่ซ้อนันเอากระติกน้ําแล้วก็เอาปลาใส่นนี้ แล้วก็มีเว่ยเพื่อนจะก็เชื่อนคือน้ำเนาะไปช่วยส่งเทปไปช่วยกับในการเดินทางเนาะในการเดินทางของเขาแล้วก็ไปช่วยพี่น้องห่างเขาสองเรื่องคุณอ่าเาไปอยู่ข่ายาไทยโฮมเด้อไปนี้เด้อเว่ยชื่อยังก่อนละวะตุ๊กตาอยู่บ้าน้ำทุ่มเนาะเดี๋ยวไทยหกน้ำเด้ออ่าได้แล้ว ขอบใจเลยลอยู่ดีมีแหงซื้อได้ไข่มานด้วยเอาขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องนี่ไล่สิ่งไล่ยางไล่สิ่งไล่อันเนาะสุดท้ายแล้วพี่น้องมันโยกกรบโปรงเลยว่าสิมียังเด้อเอาขอบใจขอบใจ ความเดินทางแล้วเด้อบันนีเด้อไปได้แล้วของยูของกินเนาะบันนีเนาะอ่าของยูของกินไล่สิ่งไล่ยางมาจากน้ำจากไหนเนี่ยผักหอมเนื้อยูเนื้อกินเนี่ยแหละน้องเบนเนาะอ่าไปเอาฟอกยังพันฮอทฟอกเชื่อไปไปจำการกับซีเมนต์ยู่บันนีได้ปุยโมกอะไรไปบุษน ¡Bye!